คุณผู้ชมคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะในเรื่องราวในเมียนมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับเมียนมาที่หลังจากมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ตอนนี้อยู่ภายใต้การบริหารประเทศของคุณถิ่นจอ เหมือนว่าแนวโน้มการพัฒนาของประเทศเมียนมาจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณจากสหรัฐอเมริกาส่งมานะคะบอกว่าเตรียมที่จะผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรในเมียนมา ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรก็จะทำให้บริษัทในอเมริกันสามารถเข้าไปทำธุรกิจในเมียนมาได้ง่ายขึ้น เศรษฐกิจของเมียนมาก็น่าจะดีขึ้นไปด้วย โดยทางด้านของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยรายละเอียด บอกว่าเตรียมจะผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรในเมียนมาเร็วๆนี้ หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐได้แจ้งการตัดสินใจต่อสภาคองเกรส ซึ่งการเปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่ของคุณบารักโอบามา ก็เกิดขึ้นหลังจากที่เมียนมาจัดการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ได้ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปีค่ะ นอกจากนี้กระทรวงการคลังสหรัฐยังบอกอีกนะคะว่าการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรครั้งนี้ ก็รวมไปถึงการถอดรายชื่อบริษัทการลงทุนของรัฐบาลเมียนมา 7 บริษัทด้วยกัน และธนาคารของรัฐบาลอีก 3 ธนาคาร ถอดชื่อออกจากบัญชีดำจะทำให้ชาวอเมริกันเข้ามาทำธุรกิจกับธนาคารทุกธนาคารในเมียนมาได้อย่างถูกกฎหมาย รวมไปถึงการขยายมาตรการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้า สามารถผ่านเข้าออกท่าเรือและสนามบินต่างๆได้ตามปกติค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสหรัฐอเมริกาเองก็บอกว่าจะยังคงมาตรการคว่ำบาตรอื่นๆเอาไว้ ทั้งจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเมียนมา และการค้าขายทางทหารกับเกาหลีเหนือด้วย การออกมาผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรครั้งนี้ในเมียนมาถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะคุณผู้ชม และในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐคุณจอห์นแครีก็จะไปเยือนเมียนมา ก็คงจะมีการพูดคุยในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจรอติดตามกันต่อค่ะ